ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยวผม poomgamertv ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม valorlegends อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไต่หอคอยไม่รู้จบนะครับตอนนี้ผมก็ถึงด่านที่303แล้วนะครับซึ่งผมอยากได้เพชรนะครับ ได้เพชรไปสุ่มนะครับก็อะไรประมาณนั้นนะ ส่วนพวกเกียร์กับไอเทมเนี่ยผมก็ไว้ที่หลังนะแต่ผมอยากไปสุ่มเอาตัวก่อนนะครับมาทำนะ โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็เป็นอะไรประมาณนี้นะผมขอเปลี่ยนเซตก่อนไอเทม ตอนนี้ค่าพลังของผมทั้งทีมของผมอยู่ที่ 654,914 นะครับซึ่งมากกว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ 200,000 นะครับ ประมาณนั้นโดยประมาณ 200,000 นะครับ โอเคเราสามารถกดข้ามได้นะครับเราก็จะกดข้ามไปกันแบบ เรื่อยๆเลยนะแล้วผมก็มาหา อะไรวะไอพลังงานนี้ด้วยนะ อันเนี้ย แกนพลังงานนะครับซึ่งเอาไปอัพตัวละครของผมนี่เองครับ โอเคเราก็จะไปกันแบบเรื่อยๆนะเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอาไว้ข้างหน้า มันจะได้เล่นง่ายกันขึ้นนิดหน่อย ด่านที่เท่าไหร่ละด่านที่100 200 308ต่อไป309 309ต่อไป310โอเคครับเราไปได้เรื่อยๆแบบ รวดเร็วนะครับ ถ้าเกิดเสียงผมเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามัน อาจจะไกลไมค์ไปหน่อยนะเสียงผมก็เลยอาจจะเบานะครับ แต่ว่าเสียงเกมอาจจะดังกว่าผมก็ขอโทษเช่นเคยนะครับ โอเค ไปต่อได้แบบเรื่อยๆครับเรื่อยๆ เราไปต่อที่ครับ ตอนนี้ค่าพลังของฝ่ายศัตรูขึ้นมาแล้วนะครับ 527,406 นะครับ ก็ ขึ้นมาเยอะอยู่นะ โอเคต่อได้อีกต่อได้อีกเราน่าจะต่อกันได้แบบ ยาวๆอยู่นะน่าจะถึงด่านที่320อยู่ไหม320แล้วนี่330หรือเปล่ามาดูกันสิ ดูจากเกณฑ์ที่ผมตั้งไว้น่าจะถึง340นะ โดยประมาณนะ340นะครับ น่าจะไปถึงอยู่นะ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่านะ ทำแม่งอยู่นะ <laughs> ด่านที่327ละ328ถึงด่านที่330แล้วครับท่านผู้ชม เป็นกำลังใจไปด้วยกันนี่ด่านที่103ไอ้330นะครับโอเคเราสามารถผ่านได้แล้วนะครับ เป็นไปตามเกณฑ์ครับถึงด่าน340อยู่นะ น่าจะถึงโอ้โหขึ้นมา600,000แล้วครับ เมื่อกี้ขึ้นมา600,000ตอนนี้ขึ้นมา590,000นะครับ อันนี้ลดลงไปอีก570,000สามารถสู้ได้ อันนี้เป็น580,000ทำไมแต่ละทีมมันค่าพลังไม่เท่ากันนะครับ อันนี้600,000นะครับ602,000นี่ก็ขออภัยด้วยนะครับที่มีข้อความอะไรเด้งขึ้นมานะ อันนี้620,000นะครับ เรายังสามารถสู้ได้นะครับเราก็สู้ไป629,000นะครับ40อ่ะ อ๋อเหลืออีกด่านหนึ่งครับ โอ้ยเรา ถึงด่าน45ได้อยู่อะ เราเคลียร์ถึงด่านที่45ได้อยู่นะครับก็โอเคเราจะไปแบบยาวๆเลยครับแบบไม่ต้องพักครับ จนกว่าเราไม่สามารถผ่านไปได้นะครับก็ค่อยว่ากันเนาะ <laughs> อุ้ย630,000แล้ว โอ้โหแพ้เฉยครับเดี๋ยวขอเล่นใหม่ อันนี้ มาทางนี้ ประมาณนี้น่าจะได้ โอเค ผมขอเล่นฝั่งทางออสนะครับ โอ้โหแพ้ มาร์กาเร็ต ละกัน โอเคเจาะมาร์กาเร็ตได้ก่อน ขอเจาะไปที่ออสนะครับ เราสามารถยังผ่านได้อยู่นะ โอ้โหถึงด่าน45จริงๆครับ ต่อไป46ต้องเล่นเองแล้วล่ะครับตอนนี้ มาลองสิ ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ <laughs> มา โอเคสตีฟเราจัดการตัว นี้ได้ละเอ้าสตีฟเราโดนสตันครับ โอ้โหโดนแช่ยาวเลยเมื่อกี้ยืนนิ่งๆ ต่อได้อีกครับต่อได้อีกเรายังไปได้อีกนะครับดูจากที่เราเล่นเมื่อกี้อันนี้เราสามารถผ่านได้ เราสามารถผ่านไปได้เลยนะโอเค อันนี้เราผ่านไปได้ละเราเดี๋ยวผมจะเล่นทางนักบวชก่อนนะเดี๋ยวนักบวชจะ เป็น healer นะ จะฮิวให้เพื่อนนะถ้าเกิดยิ่งยืนนานนี่ทีมเรายิ่งเสียเปรียบนะครับ เป็นไปได้ให้จัดการพวกทีมที่แบบมีตัวฮิวนะครับจัดการตัวฮิว ไปเลยนะครับ จัดการได้ไวยิ่งดีนะ สตีฟเราไปแล้วครับหนึ่ง เราเคลียร์ไปแล้วหนึ่ง โอ้ยโดน ชุบเอื้อไม่ทัน skill ใช้ไม่ทันนะครับ ก็โอเคครับ เราน่าจะมาถึงด่านที่ 346 ประมาณนี้
Fly like a bird.
348เฉยครับ เราก็มาถึงแค่ด่าน 348 นะครับ หยุดอยู่แค่ช่วงนี้นะ นี่เราได้เพชรมาเยอะเลยนะครับนี่เป็นไงได้คัมภีร์มาอีก โอ้ได้อย่างเยอะ ได้เยอะมาก ด่าน 50 ก็โอเคครับ เราน่าจะขึ้นมาได้แค่นี้นะ ก็เอาไว้คลิปหน้าครับ ผมจะมาไต่ไปด้วยกันอีกครั้งนะครับ ขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กำลังใจให้ผมด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย